เฮ้ย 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 แก ดูนี่ สารภาพมานะว่าเคยสงสัยใช่ไหมว่าเวลามนุษย์ไม่อยู่ หรือหลับไปแล้วเนี่ย พวกสัตว์อย่างพวกเราคุยอะไรกัน นินทาอะไรกัน บอกเลยว่าถ้าได้รู้ความจริง แกต้องอึ้ง กรามค้าง หัวเราะจนท้องแข็ง เพราะนี่คือ PetTalkTan ช่องที่จะพาแกไปล้วงความลับวงในของวงการสัตว์เลี้ยง แล้ววันนี้เรามีตัวตึงประจำแก๊ง พี่เสือดาวที่จะมาเปิดประเด็นเมาท์มอยสุดแซ่บบอกเลยว่าหัวข้อวันนี้คือทาสแกใช่ แกนั่นแหละ เฮ้อเฮ้อพร้อมยัง ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลย เอาละเอาละเอาละ ทุกคนพร้อม นี่คือวงเมาท์สุดไพรเวท อย่าให้ทาสได้ยินนะ วันนี้หัวข้อร้อนคือเรื่องของทาสเรานี่แหละ โดยเฉพาะทาสหมา แกดูเอาหมาทองนี่ดิ นอนอืดเป็นพยูนเกยตื้นอยู่กลางห้อง ดูสิ หน้าตามันดูเบื่อโลกชะมัด แต่พอทาสเรียกก็ทำหน้าแอ๊บแบ๊วทันที ไอหมาเนี่ยมันนักแสดงระดับฮอลลีวูดชัดๆ สิงมางัวงัวหลาลา โอ้ย อะไรของพี่เสือดาว ใครแอ๊บ นี่มันคือการวางแผนกลยุทธ์ เราต้องทำตัวน่าสงสาร น่ารัก น่าเอ็นดู เพื่อให้ทาสใจอ่อนไง แกดูดิ แค่เราทำหน้าแบบนี้ อ่อนนิด ทาสก็ยอมให้กินขนมทั้งกระปุกแล้ว มันคือศิลปะในการเอาตัวรอดในบ้านไง แกเข้าใจปะ เสียงพี่เสือดาวหัวเราะลั่น <laughs> แกมันนักวางแผน แต่ก็ต้องยอมรับ พวกแกนี่มันร้ายจริง ๆ โดยเฉพาะพวกแมว แกดูนางเหมียวบนชั้นหนังสือนั่นสิ ทำหน้าเหมือนเป็นเจ้าของบ้าน แกไม่เข้าใจหรอกว่าความเป็นทาสน่ะมันเป็นเรื่องซับซ้อน แกดูดิ ตอนกลางวันก็ทำหน้าบึ้งตึง ไม่สนใจ พอตกกลางคืนก็มาคลอเคลีย มาอ้อนมานั่งทับหน้าอกแก นี่มันคืออะไร ความรักหรือการทารุณกรรมทางจิตใจ เสียงแมวขู่โฟโฟโฟ เสียงแมวเย็นชา นั่นมันไม่ใช่การทารุณกรรม นั่นมันคือการฝึกฝน เรากำลังฝึกให้ทาสเข้าใจว่าชีวิตไม่ได้มีแค่เรื่องของเขาคนเดียว บางทีเราก็ต้องการความสนใจ บางทีเราก็ต้องการพื้นที่ส่วนตัว แกต้องเข้าใจว่าการเป็นแมวเนี่ย มันคือการรักษาสมดุลของพลังงานในบ้าน แค่นอนทับหน้าอกก็รู้แล้วว่ารัก ไม่ต้องพูดเยอะ เสียงหมาเห่าหงิงหงิงหงิง เฮ้ยแต่แกมีอีกเรื่องที่โคตรแปลก พวกแกเคยสังเกตไหมว่าทาสชอบมาเกาคางให้เรา ทั้งๆที่เราก็ไม่ได้ขอ แล้วถ้าเราทำท่าทางไม่พอใจนิดหน่อย เขาก็จะแบบ โอ้โอ้ไม่เป็นไรนะลูก แก พวกเขาคิดอะไรอยู่ มันก็เหมือนคนแปลกหน้ามาลูบหัวเราแล้วพูดว่าเอ็นดูอะเราต้องทำยังไงกับความรักที่นาแบบไม่ทันตั้งตัวเนี้ย แล้วไอ้การนอนหงายท้องแล้วโดนเกาเนี่ย มันเป็นจังหวะที่เราไม่รู้ว่าจะแสดงออกยังไง จะครางเบาๆดีไหม หรือจะตะปบมือดี มันเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากจริง ๆ แล้วเรื่องที่มนุษย์ชอบทำงานหน้าจอทั้งวันเนี่ย พวกแกเคยเจอสถานการณ์ที่ทาสกำลังพิมพ์งานสำคัญ แล้วเราไปนอนบนคีย์บอร์ดไหม แบบเราแค่ต้องการอ้อมกอด แค่ต้องการให้เขาสนใจ แล้วเขาก็จะแบบ โอ๊ยทำงานอยู่ อย่ากวนสิ อย่ากวนสิอะไร เราคือชีวิตของแกนะ เราสำคัญกว่างานนั้นอีก แกไม่เข้าใจเหรอ บางทีก็อยากจะถามไปตรงๆ ว่าที่อยู่ตรงหน้าแกเนี่ย สิ่งมีชีวิตหรือแผ่นเหล็ก แล้วเรื่องอาหารการกิน แกทำไมมนุษย์ชอบกินของอร่อยๆ ตอนเรากำลังมอง พวกแกเคยเห็นไหมว่าตอนที่เขาหั่นไก่ หรือแกะซองขนม สายตาเราจะแบบโฟกัสสุดๆ แล้วพอเราเข้าไปใกล้ๆ ก็จะแบบ ไม่ได้นะลูก อันนี้ของคน แก ของคนอะไร นี่มันบ้านของเรานะ แกกินอะไร เราก็ต้องกินได้สิ มันคือความยุติธรรมที่โหดร้ายที่สุดในโลก แล้วแกดูดิทำไมต้องกินแบบเสียงดัง ๆ มันทรมานจิตใจมากนะ เสียงหอบ โอ๊ย เหนื่อย เหนื่อยกับการรับมือกับมนุษย์จริง ๆ บางทีก็อยากจะถามว่า สรุปแล้วใครเป็นทาสใครกันแน่ แล้วไอการที่ต้องมาเล่นกับ laser pointer ทั้งๆที่รู้อยู่แล้วว่ามันไม่มีอะไรเนี่ย มันคือการแสดงเพื่อความสุขของมนุษย์ใช่ไหม เราต้องทำเป็นวิ่ง ต้องทำเป็นตะปบ ทั้งๆที่ในใจก็คิดว่า เฮ้อ เมื่อไหร่จะเลิกเล่น อะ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 แมวมาเยอะแล้ว ถึงเวลาพักผ่อน แต่ก่อนไปอย่าลืมนะ ถ้าแกชอบเรื่องราวสุดป่วนของพวกเราชอบที่ได้รู้ความลับของโลกสัตว์เลี้ยง ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจกัน กดแชร์ให้เพื่อนๆได้ฮากันกรามค้าง และที่สำคัญกด subscribe ช่อง Pet Talk Tan แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยนะ จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องเมาท์ทุกเรื่องปั่นจากพวกเรา และก็จำไว้ให้ดีนะทาสพวกเราแอบมองแกอยู่ตลอดเวลา <laughs> แล้วเจอกันใหม่ bye bye